ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม The Harem นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Anime Dimension นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตสองของ Anime Dimension ซึ่งมีไม่มีเยอะอยู่นะ อัปเดตหลักๆคือตัวละครครับ อ่า ตัวละครคือนี่เจนอสนะ หรือชื่อก็ไซบอก ส่วนนี้ก็เลนะ ในเรื่อง Fairy Tail มั้งก็จะไม่ผิดแต่จำชื่อไม่ได้ อ่า มีสองตัวนี้ตัวเข้าใหม่นะเจนอสอยู่พันหกนะ ส่วน costume ก็มีอยู่สาม สามคนนะ มีเลมนะ อันนี้ผมจ้องจะซื้อไปละ อันนี้ผมจ้องจะซื้อไปละ แล้วก็ลินนะในเฟส เฟสสเตย์ไนท์นะ แล้วก็ใครคนหนึ่งนะไลท์นะครับนะ อ่า ส่วนอัปเดตต่อไปนะครับผมนะ ก็คือด่านครับผม นี่ Curse Dimension จะเพิ่มระดับ hard ขึ้นมานะ ส่วนตัวละคร drop ก็เรนะ อ่า ต้องเวลสามผมขึ้นไปด้วยนะ อัปเดตต่อมานะ โค้ดครับผม นี่ โค้ดนี้นะ นี่นะ เราจะได้คูณ drop สิบห้า สิบห้าไอสิบห้านาที X เอ็ก พี สิบห้านาที แล้วก็โกสิบห้านาทีนะ แล้วก็เพชรหนึ่งร้อยอ่า ถือว่าคุ้มอยู่นะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งครับ นี่เลย เหมือนกันครับ ไม่ดิ ไม่เหมือน ไม่เหมือน คูณ drop สามสิบ เอ้ย คูณเออ ใช่ใช่คูณ drop สามสิบนาทีนะ ซึ่ง <laughs> ดอกผมมีอยู่สองชั่วโมง เอ็ก พี ห้าสิบห้านาที เยอะไปไหน ซึ่งผมดองไว้นะ ยังเดี๋ยวเข้าไปฟังทีหลัง เดี๋ยวเอาตัวละครมาให้ดูทีหลังนะ อ่ะ ส่วนอัปเดตต่อไปครับผมนะ จะเป็น เหมือนจะเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ตัวเสริมอ่ะ อ่า ใช่ นี่ครับ Collection Start Bonus นะ Stat ด้วยนะ นี่นะ ถ้าเรามีตัวละครครับ ตัวละครพวกนี้มันจะเพิ่ม point ให้กับเรานะ เนี่ย มันจะเพิ่มตามเพชรเลยนะ ราคามันจะอยู่ตามเพชรเลยเห็นไหม มีกุมินผมพันหกนี่ไม่รู้ผมพันหกใช่ไหมเนี่ย รวมทั้งหมดผมที่มีอยู่เนี่ยห้าพันหนึ่งร้อยนะ ไอที่ Active คือ เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ Active นะ เอช พี Regen Mob Damage Boss Damage Critical Change Critical Damage อ่า ใช้ได้อยู่นะ อืม ส่วน quest ต่างๆ นี่ไม่น่ามีอะไรเพิ่มนะ เหมือนเดิม เราไปดูตัวละครใหม่กันดีกว่า สองตัว สองตัว Time Challenge Time Challenge นี่เหมือนเดิมเลยเนาะ อ่า นั่นไง Character Testing Press ไปกันเลย ไปดู skill ใหม่ของทั้งสองตัวละครกันดีกว่านะ คือนี่ ส่วนเรื่องการ nerf การ buff skill นี่ ถ้าผมจะไม่ผิดเมกุนเมกุมินที่ผมใช้นะ โดนปรับ balance ให้ skill หนึ่งมัน damage มันยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนโดนเพิ่มประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้นะอ้ออีกอย่างอัปเดตอัปเดตครั้งนี้ผมรู้สึกชอบ <laughs> ชอบอีกแล้วนะ <laughs> คือยังไง อ่า นี่ครับ หน้าตาตัวละครเปลี่ยนไปนะ เขาปรับให้มันดูดีขึ้นเลยเห็นไหมอ่าริมูรุเนี่ยเมกุมินผมชอบนะเมกุมินโดยเฉพาะเมกุมินผมชอบมากเลย ส่วนเดกุก็โอเค ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวไปดูตัวละครใหม่ดีกว่า เจนอสก่อนเลย <laughs> โคตรไปเข้าเลยเจนอสใส่ชุดของเอทาคานาชิเนี่ย อ่ะ มาดู skill หนึ่งกันนะครับ skill ที่หนึ่งนะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ใหม่อ๋อ อุ้ย cooldown เร็วด้วยนะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้นะ cooldown เร็วด้วยแถมเป็นระยะกว้างด้วย โอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่าน skill สองนะ ฮะแอนิเมชันไม่โหลดอีกแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่นะ <laughs> เสียงเพิ่งมา อ๋อ เป็นหมัด โอ้ เดินได้ด้วย เฮ้ย นี่เจ๋งดิ อันนี้ก็เจ๋งดิเรามาดู skill สามกันดีกว่า โอ้ เหมือนเดกุเลย skill นี่เหมือนเดกุเลยอ่ะ อ่า skill สี่นะ โอ้โหเฮ้ย เจ๋งอุ้ยเจ๋งเจ๋ง อันนี้เจ๋ง เฮ้ย เจ๋งนะ เจนอสเจ๋งนะ เฮ้ย รู้สึกว่าเจ๋งนะ เอา เอาไปลงได้ดีเลยนะเนี่ย ยิ่งเป็นตัวหมูนี่เจนอสยิ่งชอบดูสภาพแล้ว ต่อไปนี่นะ <laughs> รู้ยังไงก็ไม่เข้าจริงๆนะ มาดูกันดีกว่า skill แรกนะครับ punch มันจะเป็นการปล่อยน้ำแข็งนะ โอ้